สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมค่ะ หน้างานตรงนี้นะคะเป็นห้องลูกค้าอยู่ชั้น 2 เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นบานหน้าต่างวงกบไม้ที่เป็นบานผลักออกเป็นบานเปิดออก ลูกค้าต้องการความกว้างความสว่างให้กับห้อง แล้วห้องหลังนี้ก็ติดแอร์ด้วย เขาก็อยากจะเก็บความเย็นให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เนื่องจากงานไม้ผ่านการใช้งานมานาน มีผุ มีก่อน มีความเสื่อมของงานไปนะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดิมทีนะคะจะมีเหล็กดัดอยู่แล้ว แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นวงกบอลูมิเนียมบานเลื่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานหน้าต่างนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นงานอบขาว กระจกเป็นกระจกเขียวตัดแสง 5 มิลนะคะ การใช้งานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะมีมุ้งลวดบานเลื่อนกันยุงนะคะ เลื่อนได้ซ้ายขวาแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ เป็นงานมุ้งลวดเลื่อนได้ซ้ายขวา งานหน้าต่างจะมีจับล็อกแบบนี้อยู่ทั้งซ้ายและขวาเลื่อนสลับได้นะคะ ลูกค้า เปิดไปแบบนี้ รับลมโฟโฟ งานอลูมิเนียมอบขาวจะเพิ่มความกว้าง ความสว่างให้กับบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัย งานหน้าต่างวงกบไม้จะเปลี่ยนเป็นงานกระจกอลูมิเนียมแบบไหน มาดูงานร้านเราค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว หน้าต่างอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับพร้อมมุ้งลวดอบขาว ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ